ค่ะ มื้อนี้ยายแววพาเด็กๆตื่นตั้งแต่ตี 3นะคะ เฮ็ดข้าวเหนียวหมูทอด ไปโรงทานจ้ะ นี่จะเป็นไก่หมักไว้ละ เดี๋ยวจะทอด ทอดหมู ทอดไปแล้วสองกระทะ แม่นบ่ แม่นละ สองสามกระทะ
นี่กระทะที่สาม
ได้ 200 กว่าห่อ นี่ไก่กับหมูเหลือจ้ะ เหลือกะละมัง พากันเก็บใส่ให้ละ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮ็ดข้าวห่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้ถังใหญ่นี่กับสองกระติก ได้ 200 กว่าห่อ จะมาลาบซี้นกินข้าวกันจ้ะ เก็บใบมะกรูดมาใส่หม้อนี่ครับ ไฟกะตก ดีที่เฮ็ดแล้ว ถ้าตกเมื่อคืนนี่บ่ได้เฮ็ดดอก กันโรงทานน่ะ แกงซี้นนำจ้ะ ต้มซี้นนำ สลากจ้ะ สลาก เงินนี่ก็ 2,000 ปลาย เกือบ 3,000 เทิงกันน้อยนี่ก็ 3,000 กว่าบาท แต่กันใหญ่นี่ 2,000 ปลายจ้ะ เสียบยอด ตะเวทกับตะบุญพากันซอยกันดา ทานไปหาแม่ประนอมแสนชัย ก็จะมีข้าวสุก ของหวาน ผลหมากรากไม้ ของใช้ของสอย มีซุอย่าง จ๋า โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ไอจีอาบน้ำแล้ว แต่งตัวสวยแล้ว อะลาลาลา พุ่นน่ะ แต่งตัวสวยแล้ว สวัสดี FC ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ย ตายตาย
มี FC แล้วป่ะ
มี FC แล้วจ้า
มี FC แล้วจ้า
FC ไอจีส่ง
ปู่บุญ ท่านได้มี FC นะแม่ปู่บุญ นี่ผู้ติดตามซื่อ
ๆ ติดรถเนาะ
ติดรถ
อ้อมโรงทานอ้อมตลาดเนาะ พระน้ำหาวเนาะ ติดรถ ทางห้องไหนว่างห้องจอดนอนเนาะ
มาจ้ะลาบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขัว
แต่ลุงกอง
อันนั้นอันอย่างน่ะซกเล็ก ฮะ อันนี้มีขี้ควายนะ
แล้ว
หัวหน่อยเก็บต้ม
เงี้ยน้อยเกิดตม
บ่เป็นหัวหน้าหัวใหญ่ซะจี
หัวใหญ่ติหัวเฒ่าติ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
มาแล้ว
แซ่บบ่ เอาสดให้เบิ่งนั่นน่ะ เอากล้อง อ้าวเสียจังไดเนาะ หนึ่งแต่ตี 3พุ่นละพากันลุกแต่ตี 3พุ่นละ
มาเขาอุ่นอุ่นอยู่เว้ย
อุ่นกับบ้านผมนู่นแหละ
บ้านมันเนาะ
เขาตื่นตั้งตี 3
มึงตัวแอบกินข้าวคนเดียว
เขาตื่นตั้งตี 3หนึ่งเขาเราที่หากินเขาอุ่น
<laughs> ตื่นแต่ตี 3หนึ่งข้าวเนาะมันก็บ่อุ่นให้แล้ว
บ่ซ้ำกินข้าวเย็นเนาะ
ผมเลี้ยงวัวเขาเย็น
น้ำมือทาน้ำเค็มมัน
เอาคนหน่อย อาจารย์คนไหนมากินข้าวดื้อ กินข้าวลูกกินข้าว
เพิ่ม
เคี่ยวหมูนี่
เพิ่มยัง
แต่งตัวสวยแท้เนาะมื้อนี้
น้ำปลา
มันว่ามันจางหน่อย เราว่ามันจาง
จาง
เพิ่นลุกไปเอาน้ำปลา
จางแค่จางเล่นนิดนึงนะเอา ลองจาง
จางแท้เนาะ
ใช้เกียร์กะ
บ่อื้อ
เออแล้วก็บ่ตอบ
มันจางก็เว้ากันว่ามันจาง
จางเนาะ
จางไปจางมาเดี๋ยวอิ่มมันได้บัดนี้ จ้า
เราก็บ่มีอะไรกินเป็นเพื่อนเนาะ
เฟมคือบ่กิน คือบ่กินน้ำตะกอง
กินไม่เจ้าเอาไปเลย
เอาก่อนเลย
อันนี้ครับ
เออต้ม
เอาไป
มึงดูนะเปื่อยบ่ ปลาแต่แอดข้าวเย็นเจ้าก็สดอันนี้ตามเอา
บ่ได้เคี่ยวหรอกแอด สูตรโกโก้อย่างเดียว
เอาแล้วอิ่มแล้ว
ต้มผมอ่ะ
ต้มขมสุดโกโก้อย่างเดียวเลย
เด้อซ่อนนะ
มาเด้อพี่น้อง
แจกอาวุธกัน
กินข้าวก่อนไปวัด
ตัวดาวบ่ต้อง
จับดีลาบสิ้นยังไง ดีเบิดบ่ดีจะกินข้าวเย็น
ต้มผมอ่ะ
อยากกินอุ่นกับไปเวฟกินเอา
เฮ็ดได้
เนาะพี่น้อง
เป็นไรอ๋อต้มผมอ่ะ
เฮ็ดสวยกับบ่ทันล่ะ
เอาอยู่กับพ่อกัน อ๋อเป็นพ่อลูกกันเนาะ
ที่มันจางที่มันบ่เข้าในที่จางมันบ่
เอา ลูกมึงติดสะ
เออ
เข้าเนื้อ
ว่ามันลูกย่าไหม
ที่จางมันบ่เข้าเนื้อเอาตั้งแก้ไว้นี่ก่อน
ไปเขาเนาะ
มันต้องซ่อนถึง
มักไว้
เมื่อคืนถามหามันสอบ พ่อสอบแม่นิดไปใส่ สิกลับบ้าน ไปจังไดเขาไปทำงานสนุก
มาสามเข้า
มากินข้าว
ได้แล้ว
มันก็บ่ปากนะก็บ่ให้บ่หยัง
บ้านใกล้กันบ่ได้ไปใจเกยกันนะ
กินกับหยังกินลากินลานั่นน่ะ
มามามา
มาปอก มา
พอบอกว่าสั่งนะว่าต้องพอบอกสั่ง
มันบ่ต้องทำใจเอาเลย
ถ้าได้กินแล้วเงาหน่อยเต็ม
เหนียวกับที่ควันเนาะ
มันไม่ว่างว่ะ
มึงเนาะ
ลูกน้องพอผมต้องได้ทุกคน
เบิดปากยัง เบิดปากยังอ่ะ
ไปเบิ้งนั่นน้ำเขาเรื่อง
ไปเข้าน้ำ
เบิ่งหยังเลย
อ้ามลูกเดี๋ยวพ่อพาไป
อ้ามกินข้าวกันลูกกินข้าวกัน
ขี่รถจะ
ไฟก็ดับพี่น้องไฟดับไฟตก
เพิ่นก็มีของเพิ่นเพิ่นบ่เอิ้นหาว่าต้องเพิ่น
มาและติไฟ
บอก
บอก
เขาเดินหา
มันตกด้วยนะมัน
เดี๋ยวที่บ้านเขาก็สนใจที่ไป
ฮะตะเวทเขาว่างใดไฟฟ้า
มึงไม่ถาม
เอา
มาม่าเป็นเนื้อมันเนื้อ มาก็เต็ม
เนี่ยมาหน่อยๆเพราะนาฬิกามีนะ
เขาจำสายมาทั้งแล้ว
ไป
ป่ะน้ำยาไป
เดี๋ยวมดนี่กับกันก็ออกกันนะ
โอ้ฮอน
เบิ้งเบิ้งอายุรู้อยู่เลยอายุ
สองคนนะ
แล้วเบิ่งอายุด้วยเสร็จหรือยัง
โอ้แล้วสองคนมดนี่เขากันออกแล้วนี่พอนะ
ว่าขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปวัดละ ลูกหลานตามเต้าก็จะออกมาหากันแล้ว
เอาตั้งไว้ร้านเขากันก่อน
ยังของโรงพันเด้
เพิ่นบ่ได้ทานเขาก็เที่ยงหรอเขาไปทานเนาะ มัน11 โมงปลายเนาะเขาไปเที่ยงทานพอดี
10 โมงไปแล้วไปวัดรถ
เดี๋ยวไปอยู่ในร้านกันของช่วยลุงออกมารวมกันเข้าไปเลย
ฉลองอยู่หน้าร้านเขาก็
นี่ก็เตรียมตัวแล้วจ้ะ
เตรียมตัว
น้ำเขาก็เอาไปกิน
เขาไปรวมกันไปทีเดียวเลย
เนี่ยจะแพ็คนึงเขา
เนี่ยคนมาเอวมากินกับ
อัน ใส่ทานให้ยายก็ไปแล้ว
กินหอมต้มมัน กินเหล้ากินเบียร์ไปก่อน
จีงัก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  เดี๋ยวรอบ้านแสนชัยกัน
เดี๋ยว รอส่งไฟก่อน
มาแล้ว
ที่เครื่องกันด้วย
เออ
เปิดแอร์ไว้
เปิดแอร์ไว้บ่ได้ ลงทานไปเลยเดี๋ยวเขาเอาไปกินแพ็คนึงก็ได้ แฮ่ๆ สวัสดีจ้า เราไปกินสลากน้ำยายแววด้วยจ้ะอยู่วัดพุ่นละ แต่ไปถึงวัดอาจจะเปิด เขาอาจจะมีเสียงเพลงเนาะอาจจะถ่ายคลิปมาได้ ไอจีแวบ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 แล้ว <laughs> เสียงเพลงมีแน่ติดลิขสิทธิ์ ถ่ายไม่ได้หรอก จ้ะ ทานสลากนำยายแวว ทานหาแม่ยายแววมัน เฮ็ดโรงทานนำ เดี๋ยวจ้ะ อัน ตุ้มมาโฮมกันละ เออ เปิดรถ
อ๋อ เต้น เต้น เต้นเร็ว
หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่
มักหลายเด้อ จังเลย อย่างเราต้องเก็บคนรักเจ็บแสบไม่ได้เสียงาน หัวใจคนได้แต่มันไม่คือเดินตาเป็นสอนนักเรียน ยังหลายเมื่อ ยังหลายเมื่ออยากไปเรียนหนังสือนับนอกเพื่อกับเรื่องหักโลกเรา เพราะคนต้องสอน ใจว่ายังจนหัวมองหาวาสนา
เจ๊ไทยเจ๊เพนมาละ บรรยากาศงาน มันฮ้อนจ้ะ ยายแววบ่อยากออกไป สลากทานกันเข้าซุ้มไผซุ้มมันพี่น้อง เยอะ อากาศฮ้อนเกินพี่น้อง
ครับ
พี่น้องจ๋า เพิ่นแต่ละ
วัดใดบ่มีขะโยมนะครับ รด.เพิ่นจะจัดการให้หมดนะครับ
อันนี้เพิ่นจะมีเส้นให้
เพราะว่านี่เป็น
เส้นให้พระมานำหากัน
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน พยาเพิ่นเป็นขะโยมของอาจารย์นนท์อยู่แล้ว
บางคนก็เฮ็ดหลายกัน ทานหาคนตายจ้ะ
กุศลนะครับ ป้อไปทางไหนเลย
สลากสร้อย
จะถนัดกว่า
สลากสร้อยก็มี นั่งเฝ้าสลาก สลากสร้อย นี่ทานไปหายาย ยายรับ ลูกหลานยายรับ
ครับ ก็อนุโมทนานะครับ การส่วนตัวของคุณมณฑา ตุลไทยสงฆ์นะครับ ที่ได้บริจาคน้ำดื่มมาเด็ก 10 แพ็คนะครับ อันในโรงพยาบาลนั้นหมายมีมูลศรัทธานายดี น้ำจันทร์ได้บริจาคมาได้เป็นจำนวนเงินแถม 100 บาท ท่านในโรงพยาบาลนั้นหมายมีมูลศรัทธาแม่จันทร์
สลากสร้อยทานไปหา
เป็นจำนวนเงินแถม 50 บาท ท่านในโรงพยาบาลนั้นหมายมีมูลศรัทธาแม่เตียงคำเอ่ย ได้บริจาค
จ้ะ นะครับ แต่ละกัณฑ์แต่ละนี่ก็จะมีแบบนี้แหละ
ที่
พระเณรองค์ใดได้สลากอันใดก็มานำหา มานำเอา เป็นประเพณีของทางเหนือจ้ะ บางคนก็ยกเข้าวัดเลย บางคนก็ปล่อยออก ปล่อยออกนี่หมายถึงพระบ้านอื่นก็ได้